กราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่อง The Feeling Man อยู่ ผมต้องประทานอภัยเป็นอย่างสูงยิ่งที่ทำให้คุณต้องรอนาน รอนานมาก รอนานมา2 ปีเต็มๆ ที่จะทำให้ผมนั้นกลับมาเอาจริงเอาจังกับช่องนี้ ที่ผ่านมาผมทำอะไรนั่นเหรอครับ ทำอะไรบ้าบอเยอะแยะเลย ไปทำช่องใหม่ ไปทำช่องนี้นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วละทิ้งช่องนี้ไป จนลืมไปเลยว่ามีช่องนี้อยู่ บางทีก็เอามาทำมาคลิปบ้างทำคลิปบ้าบอบ้าง แต่ว่ามันยังไม่สุดพอ มาแสดงถึงความไม่ใส่ใจทางช่องนี้ ดังนั้น ผมเลย คิดใหม่ทำไม ช่องนี้ จะเป็นช่องที่บ้าที่สุดในประเทศไทย ช่องนี้เป็นช่องที่ตลกฝืดๆที่สุดในประเทศไทย และผมจะทำมันทุกวัน ต่อไปนี้ ทุกคนจะได้เห็นผม ทุกวัน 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 เริ่มต้นจากตรงนี้เป็นต้นไป หลังจากที่ผมไปสะสมประสบการณ์มา2 ปีเต็มๆ รวมถึงไขมันของผมด้วย สังเกตจากใบหน้าที่มันพองขึ้น มันอ้วนขึ้น นั่นแหละคือประสบการณ์ ผ่านชั้นไขมัน รับรองว่าคุณต้องหัวเราะ กับคลิปที่คุณจะได้เห็นจากที่ผมเล่นให้คุณดู ทำให้คุณเห็น จากนี้ไปตลอดไป เสียงหัวเราะของคุณ คือความสุขของกระผม จำไว้นะครับ The Feeling Man กลับมาแล้ว และขอโทษที่รอนาน และต่อไป ความบ้าความฮานั้น ไม่ต้องรออีกแล้ว ผมกลับมาแล้วครับท่าน แล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไป กับความบ้าระดับพรีเมียม